นูที่สองนะครับเนาะบัดนี้ เสียห้องไห้นะครับ
คือแกงดีแต่ว่า
เสียห้องไห้
โอ้เหลืองหุยโลตัวนี้
โอ้ยเหลียงอุยหุยนะครับบัดเนี่ยบ่แม่นหลวงพ่อเด้อบัดเนี่ยเอาเหมือนเก่าละครับ ตอนนี้จะให้มันเป็นน้อยหลายนะครับ ต้อง4คูณ4นะครับ4คูณ4อย่างเดียว
กองลอยเอาสองสองสี่
อืมนี่โอ้
วันหนาซื้อสองสี่
หอม
สองสี่สี่สองตัวกลับน้ำสี่สองตัว
แนะนำนะครับไผบ่มีแขวก็จะกิน
กลับน้ำ
เพราะว่ามันตอนใหญ่นะครับ ตอนใหญ่หลายมันสิติดคอ
จิตอาสาไหม
ทางในมันติเยิ่มพอดีนะ
มันบอกแปด
ครับ
หาเนาะ
ครับตุ้มูเขียวโยเขียวยังยัด
ปีเลยเนาะ
หัดกิน
โอ้ยห่อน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 
สองแปดหา
ห่อนครับ
สองห้าแปดนะ
มันจะพอกินกันไหมเนี่ยมันขึ้นนิดเดียวไว้
นั่นละเดี๋ยว
หลวงพี่เตือนชัยดังเลยแล้วหลวงพี่เตือนชัย
บ่พอมีอีก
รถผมเลยนะหนึ่งห้าแปดนะ
นี่
เมื่อสองมันยึดเลยไปซื้อยังไม่ซื้อ
เพื่อนนั่นละก็ว่าหมาขี่รถ
โอ้ยห่อนห่อนห่อน
เฮ้ยเลยหลวงพี่เดือนชัยให้หลวงผม
โอ้ยเขาเดี๋ยวเห็น
จะแสบ
ทะเบียนหมาขี่รถคนก็ว่าโอ้หมาขี่รถว่าขี่
คือรถเปียบอยู่ห้องมันจังนั่นนะ
เปิดได้โค้งมันมีหลาย
กับสลิงกับแปดร้อย
บ่อันนี้บ่ใส่บ่ต้องใส่จานนะครับ เขาเอิ้นกินค้าเขียงนะครับ กินค้าเขียงที่แสบก็ใส่จานนะครับเอา
กินเงี้ย
มาครับ เชิญมาที่เนี่ย
ลุย
อ่าลุยมาเนี่ย
อ้าวอ้าวเดี๋ยวมือไปจับคนละชิ้นละชิ้น
ชิ้นละชิ้นนะมาบัดนี้โอ้ยห่อนเด้อครับห่อนห่อนมาบัดนี้เอาคุยโอ้ยแก้ว แก้วนี่จะไปจำเพิ่นให้คุยเอา
คุยเจ้าเป็นบอก
คุยคุยต้องคุยอย่างเดียว
มันจะว่าเผ็ดเด้อ
บ่เพชร
เงินบ่ล่ะ
อืม
คนบ่ให้คุยบ่ให้จำสด
ผมตายเบ้าเรือง
ถึงจะสามตัวสองตัวก็ตัด
โอ้ยพอได้
คนบอกยังมือนั่น
แอบเอาคนไทยก็อยากน้ำเหมือนกันไป
เออ
เอาคนไทยก็กินเป็นอยู่เด้อ
กิน
แม่นบ่
คนอย่างกินเด้อ
อืม
อีเด้อทั่วแค่อิ่มอ่ะ
อืม
ก็ไปไกลเด้อ
ไกลเลย
แซ่บ
ลูกสาวผม ประจำเลย
อืม
เออไม่แปลขอ
นี่นี่แม่ม
เออ
ห้อยสั่งคือห้อยไงแต่เนาะบัดเนี่ย
แล้วไป
แซ่บหลายเขาเบิร์ดครับ
เอากระมืดบัดเนี่ย
ส่งให้เสีย
อันที่เห็นนี่ครับพักนี่หน่อไม้นี่เป็นประกอบฉากจะซื้อยอดบักยม
ยังปั่น
ยอดบักยมนี่ก็กินได้นะครับแซ่บยอดบักยม
ขอกันอำล
ครับ นี่ทั่วแช่แช่อิ่มหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ อยู่ที่นี่นะครับตู้เย็นนี่แข็งเป๊ก
แช่อิ่มหมด
อยู่กองลอยเฮา
ต้องแม่นแช่แข็งนี่
ใบขางน้ำนะครับแซ่บ
โฆษณาน้ำจิ้มไง
กูได้อยากได้สูตรครับเลยสูตรน้ำจิ้ม
ครับใบเขียวเรื่อยเขาเอิ้น
ของปี
น้ำจิ้มนะครับ สูตรโศกน้ำคุณนะครับใครอยากได้ไปถามเอาโศกน้ำคุณ
นี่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 คนคนนี่เจ้าของสูตร
เจ้าของ เอ
เออ
เสียสีไปหัวหัวมีตัวเนี่ย
เห็นเพิ่นบ่ไกลครับเห็นเพิ่นอยู่ข้างเมนครับ
ไม่
เอาแซ่บพี่น้องไปเนี่ย
มาครับมากินน้ำกันครับ
เปิ้นไปเฮียนมาได้สามทาง
อ๋อไปเนี่ยสิได้กิน.